สิบกว่าปีพวกผมสองคนไม่เคยขอขึ้นค่าจัดรายการสักบาทเดียว
ถามหลายคนชอบถามว่าทำไมปล่อยให้เขาค้างนานขนาดนี้ให้เขาค้างเยอะขนาดนี้
อืม
คือมันเป็นอาชีพที่เราชอบเนาะพี่
เพราะรักงานดีเจค่ะ รักงานดีเจนะคะและอยู่คู่คลื่นมาเป็น สิบ ปีค่ะดีเจเพื่อนซีคิวแล้วก็แจ็คไรเดอร์ถึงได้ผิดหวังมากที่ถูกให้ออกจากการจัดรายการยามเช้า หลังจากที่พวกเขาทวงถามมาถึงค่าตัวที่ติดค้าง รวมกันสองคนเนี่ยเกือบหนึ่งล้านสี่แสนบาท วันนี้ทั้งคู่ค่ะจึงมาพร้อมทนายความนะคะ ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ เพื่อเตรียมฟ้องต่อศาลแรงงานต่อไป สองดีเจดังฝากสื่อเป็นกระบอกเสียงละค่ะเรียกร้องความเป็นธรรม เล่าว่าการจ่ายค่าจ้างเนี่ยเริ่มไม่ปกติในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งคลื่นยังขอลดค่าจ้างลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นค่ะคิวและแจ็คยอมรับได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ แต่ว่าที่สุดแล้วกลับไม่จ่ายค่าตัวตามที่ตกลงค่ะ ติดค้างไว้ประมาณ สิบ เดือนตลอด สาม ปีที่ผ่านมา และที่ต้องออกมาดำเนินคดีเพราะว่าทราบจากเพื่อนพนักงานที่เป็นผู้เสียหายเช่นกันว่าถูกบริษัทอ้างนะคะ เรื่องการหมดอายุความ และหากเรื่องไปถึงศาลบริษัทมักใช้วิธีไกล่เกลี่ย ขอลดค่าจ้างลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนการจ่ายเต็ม ซึ่งพวกเขารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบค่ะ ทั้งที่ทำงานเต็มที่ตื่นหกโมงเช้าไปจัดรายการในช่วงเวลาที่คลื่นวิทยุแข่งขันสูง
สักบาทเดียว
จึงไม่ยอมอีกต่อไปค่ะ
ถามหลายคนชอบถามว่าทำไมปล่อยให้เขาค้างนานขนาดนี้ ให้เขาค้างเยอะขนาดนี้
แม้กระทั่งทุกวันนี้ที่ผมตื่นมาผมไม่ได้ไปจัดวิทยุ มันก็เหมือนผมตื่นมาผมไม่ได้แปรงฟันนะมันมันมันเหมือนมันขาดหายอะไรบางสิ่งบางอย่างไป เราก็ยังรักในการจัดรายการ แต่พอเราไปจัดแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบจนเกินไป ตอนไม่มีทีมงานช่วยเราเบื้องหลัง เรายังพอสู้ได้ แต่นี่มันเหมือนแบบเฮ้ยพอเราทวงถามไม่เยอะ ให้เราออก ให้เราออกแล้วบอกว่าเรามีปัญหาทะเลาะกับคลื่นมาตลอดอยู่แล้ว
เราถามมาตลอดแต่มีเรื่องเนี้ยที่เล่นเรื่องหมดอายุความเนี่ยเป็นตัวเร่งที่ทำให้เราต้องเราก็เราก็ใช้วิธีคุยกับบริษัทนะครับว่าอ่ะถ้าบริษัทไม่มีสภาพคล่องเนี่ย
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าออกเอกสารมาก่อนว่ายอมรับว่ามีหนี้ก้อนนี้จริงๆเรายังไม่รับมันก็ได้อีกสองปีข้างหน้าค่อยชำระคืนก็ได้แต่อยากให้ความมั่นใจกับคนที่อยู่ตอนนี้เพราะดีเจทุกคนโดนติดเหมือนกันหมด
แล้วเรายังไม่รับเงินก็ได้ อืม ซึ่งศาลเองก็จะบอกว่าไกล่เกลี่ยไปเถอะเพื่อที่จะได้รับไป แต่เขาใช้ช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพื่อมาลดทอนอย่างพวกผมสองคนโดนลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไกล่เกลี่ยอีกโดนลดอีก จะเหลืออะไรอะครับ
ดีเจแจ็คไรเดอร์จัดรายการวันสุดท้ายที่คลื่นดังกล่าว สิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนดีเจคิวค่ะเลิกจัดตามมาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ นั่นทำให้แฟนรายการส่วนหนึ่งถามหาแล้วค่ะ เพราะไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าสองคนนี้หายไปไหน จนเมื่อเรื่องเกิดขึ้นหลายคนก็ส่งกำลังใจค่ะ ว่าสองตีย้ายไปคลื่นไหนก็จะติดตามฟัง โดยทั้งคู่บอกว่ามีผู้เสียหายเกิน สิบ รายนะคะ ในออฟฟิศเดียวกัน มีหลายตำแหน่งค่ะ ที่มีปัญหาติดค้างค่าจ้างซึ่งพวกเขายินดีเป็นตัวกลาง รวบรวมผู้เสียหายที่ถูกกระทำเช่นเดียวกันค่ะ